คุณจะทำอย่างไรเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำสิ่งที่ไม่คาดคิดกับคุณ แต่รอดูว่าใครคือคนที่มาช่วยเธอ เขาคือใครกันแน่ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องนั่งไม่ติดที่ คลิปนี้จะเผยให้เห็นถึงความจริงที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนอย่าพลาด เพราะการเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้น เรื่องราวเริ่มต้นในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว ถนนสายหลักในเมืองเต็มไปด้วยเสียงรถยนต์ที่ดังสนั่น แต่ในความวุ่นวายนั้นมีเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจทุกคนหยุดเต้น หญิงสาวผิวสีดำคนหนึ่งยืนอยู่หน้าตู้เครื่องแบบตำรวจ ท่าทางของเธอเต็มไปด้วยความกังวลและรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะซ่อนความกลัว ตำรวจที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอสวมชุดตำรวจที่มองไม่ค่อยอบอุ่นนัก เขามีท่าทางที่โหดเหี้ยมและใบหน้าที่ไม่แสดงความเห็นใจ เขาดูเธอจากหัวจรดเท้าก่อนจะสั่งให้เธอลุกขึ้น ยืนตรงนี้เสียงของเขาหยุดความคิดของเธอ เธอหันไปมองเขามองเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยความแข็งกระด้าง เขาดึงมีดโกนออกมาจากกระเป๋าและมองเธอ อยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดใช่ไหม เขาพูดพร้อมกับยิ้มที่ทำให้รู้สึกหนาว แล้วเขาก็เริ่มโกนผมของเธอออกทีละชิ้น เสียงของมีดโกนที่สัมผัสกับผมฟังดูเหมือนเสียงที่เกิดจากการขูดบนพื้นคอนกรีต เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปตามหนังศีรษะ แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกมากกว่าคือความอับอายที่เกิดจากการถูกบังคับให้ทำอย่างนี้ ขณะที่เขายังคงทำไปอย่างใจเย็น แล้วทันใดนั้นเสียงของเครื่องยนต์คันหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงรถที่จอดอยู่ใกล้ๆแหวกอากาศและทำให้ทุกคนหันไปมอง ประตูรถเปิดออกและชายคนหนึ่งเดินออกมา เขามีท่าทางสง่างามเสื้อผ้าและบุคลิกดูเหมือนผู้ชายที่มีอำนาจ หญิงสาวสะดุดตามองเขาในทันที แววตาของเขาสามารถบ่งบอกได้ว่าเขาคือใคร พอแล้ว เสียงของเขาดังขึ้น ตำรวจที่กำลังทำการโกนผมให้หญิงสาวหยุดชะงักและหันไปมอง ชายคนนี้คือลุงของหญิงสาวหรือที่บางคนอาจจะรู้จักในชื่อว่า คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบข้างเงียบลงในทันที ทุกคนหันมองไปที่ชายคนที่ยืนอยู่ตรงประตูรถ เขามองไปที่ตำรวจด้วยสายตาที่แสดงถึงความโกรธ ตำรวจคนนั้นยืนตรงและหุบปากอย่างรวดเร็ว ชายคนนี้คือลุงของหญิงสาวที่ใครๆก็เคารพ แต่ในตอนนี้เขากลับดูเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในห้อง คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ เขาถามเสียงที่เยือกเย็น ตำรวจคนนั้นรู้สึกได้ถึงความกดดันจากคำถาม เขาลดตาของตัวเองลงไม่กล้ามองสบตากับชายผู้นั้น หญิงสาวยืนอยู่ข้างหลังเขาหายใจเร็วขึ้น เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศจากความตึงเครียด ตำรวจยืนนิ่งๆสักครู่ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคง ผม ผมแค่ทำตามคำสั่ง เขาพูดพร้อมกับลูบใบหน้าด้วยความรู้สึกผิด ชายผู้นั้นยิ้มบางๆแต่ยิ้มที่ทำให้รู้สึกถึงความอันตราย คุณจะต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำ เขาพูดเบาๆแต่แต่ละคำเหมือนดาบที่ทิ่มแทง ตำรวจคนนั้นเงยหน้าขึ้นในที่สุดแต่ก็เห็นเพียงแค่ความเด็ดขาดในแววตาของชายคนนั้น บรรยากาศทั้งหมดเปลี่ยนไปในทันที เสียงของการโกนผมหยุดลงและทุกอย่างเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของทุกคน หญิงสาวยืนอยู่ในที่ของเธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่หายไป แต่ในใจเธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบลงแค่นี้ พาเธอกลับบ้านเถอะ ชายผู้นั้นพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจ และในขณะที่เขาหันหลังกลับไปยังรถของเขา หญิงสาวก้าวตามเขาไปข้างหลังเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ในที่สุดเมื่อเธอขึ้นรถและประตูปิดลง โลกภายนอกก็เริ่มหายไปท่ามกลางความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในรถยนต์ที่เงียบสงัดเสียงของเครื่องยนต์ที่เคลื่อนที่ไปในถนนเริ่มกระตุ้นความคิดในหัวของหญิงสาว เธอหันไปมองชายที่นั่งอยู่ข้างๆ เธอ เขานั่งนิ่งคอยมองออกไปทางหน้าต่างด้วยสีหน้าที่ไม่แสดงอารมณ์ แต่หญิงสาวรู้ว่าเขาคือคนที่ไม่ควรถูกท้าทาย ท่าทางของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงการปกป้องอย่างเข้มแข็ง และแม้ว่าผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที แต่มันกลับรู้สึกเหมือนจะยืดยาวไปชั่วชีวิต เธอเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าทางจิตใจ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรเธอก็ยังไม่สามารถลืมความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการถูกบังคับ เธอหายใจออกอย่างลึกซึ้งก่อนจะพูดออกไปด้วยเสียงที่ค่อยๆดังขึ้น พ่อทำไมต้องทำแบบนั้น ชายคนนั้นหันมามองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน บางครั้งเราต้องแสดงความเข้มแข็งเพื่อให้พวกเขารู้ว่าเราไม่ยอม เสียงของเขาเยือกเย็นแต่ในนั้นยังมีความห่วงใยซ่อนอยู่ คุณไม่ต้องกลัว เขาพูดต่อ สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก หญิงสาวมองเข้าไปในตาของเขา เธอเห็นแววตาของคนที่เคยผ่านโลกนี้มาอย่างหนักหน่วง และรู้ว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ แต่ความรู้สึกที่ไม่อาจหลบหนีได้คือความไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่อถึงบ้านเสียงเครื่องยนต์หยุดลง ทุกคนในบ้านไม่รู้ว่าจะได้เห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ หญิงสาวเดินเข้ามาในบ้านความคิดของเธอยังหมุนวน เธอไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะส่งผลต่อชีวิตของเธออย่างไร แต่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ภายในบ้านเงียบสงัดเสียงประตูปิดดังลั่นไปทั่วห้อง หญิงสาวนั่งลงบนโซฟาข้อมือของเธอยังคงสั่นเล็กน้อยจากสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่พ่อของเธอยืนอยู่ที่ประตูห้องสายตาของเขามองไปยังเธอ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม เขาถามด้วยเสียงที่ดูเหมือนจะห่วงใย หญิงสาวมองเขาด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เธอพยักหน้าเบาๆแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถามที่ยังค้างคา ทำไมต้องถึงขั้นนี้ ทำไมต้องให้มันเกิดขึ้น เธอรู้สึกถึงความแตกต่างในตัวเอง เหมือนโลกของเธอเปลี่ยนไปในพริบตา พ่ออะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เธอถามออกไปด้วยเสียงที่สั่นคลอน ชายคนนั้นเดินเข้ามานั่งข้างๆเธอเอื้อมมือไปจับมือเธอเบาๆ ทุกอย่างจะดีขึ้น เขาพูดคำนี้ด้วยความมั่นใจ แต่หญิงสาวรู้ดีว่าไม่ใช่ เธอเห็นแววตาของเขาที่บอกว่าเขากำลังปกป้องเธอจากบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่เขากำลังปกป้องไม่ใช่แค่เธอ มันคือความมืดมิดที่ลึกลับเกินกว่าจะเข้าใจ มันยังไม่จบ เขาพูดอีกครั้งทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในขณะนั้นทำให้เธอตกใจ พ่อของเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดรับ คำพูดที่เขาพูดออกมาทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งตึงเครียด เข้าใจแล้ว เขาพูดเสียงเบาก่อนจะวางสาย หญิงสาวรู้ทันทีว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่จบ มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น และทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จะต้องเปลี่ยนไปจากนี้ พ่อของเธอนั่งเงียบๆสักพักราวกับกำลังคิดทบทวนเรื่องบางอย่าง หญิงสาวจับมือของเขาแน่นขึ้นเธอเริ่มรู้สึกถึงความวิตกกังวลที่เริ่มครอบงำใจ พ่อมีอะไรที่เราต้องทำตอนนี้ไหม เธอถามเสียงแผ่วๆ พ่อของเธอหันมามองเธออีกครั้งด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง ไม่ต้องกังวล เขาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทุกอย่างจะได้รับการจัดการ แต่ความสงบที่เขาพยายามให้มันดูเหมือนจะปลอมแปลง หญิงสาวสามารถรู้สึกได้ถึงความเครียดที่แฝงอยู่ในทุกคำพูดของเขา เธอยังจำภาพของตำรวจในวันนั้นได้ ท่าทางของเขา การโกนผมเธออย่างไร้ความเมตตา แต่สิ่งที่เธอรู้ดีที่สุดในตอนนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันเป็นแค่การเริ่มต้นของบางสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า และเธอไม่แน่ใจว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันหรือไม่ พ่อเธอเริ่มพูดอีกครั้งแต่คำพูดของเธอถูกตัดขาดโดยเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้น ทั้งสองหันไปมองที่ประตูเงียบสงัด พ่อของเธอลุกขึ้นไปเปิดประตู หญิงสาวรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นทุกวินาที เมื่อประตูเปิดออกมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูบ้าน เขาสวมชุดดำและมีท่าทางที่ดูคุ้นตา คุณพ่อ เสียงของชายคนนั้นกล่าวเรียบๆ หญิงสาวมองไปที่เขาเขาดูเหมือนจะรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอแปลกใจคือแววตาของเขามันเหมือนรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีอะไรหรือครับ พ่อของเธอถามเสียงเย็นชา ชายคนนั้นยิ้มอย่างรู้ทันก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ไม่หวั่นไหว เรื่องนี้จะไม่ได้จบแค่นี้หรอกนะ คำพูดของชายคนนั้นทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งตึงเครียดขึ้น หญิงสาวมองเขาด้วยความสงสัย แต่เธอก็รู้ทันทีว่าเขากำลังพูดถึงบางสิ่งที่เธอไม่สามารถคาดเดาได้ พ่อของเธอขมวดคิ้วอย่างหนัก คุณหมายความว่าอย่างไร เขาถามด้วยเสียงที่จริงจัง ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง มีบางสิ่งที่กำลังมาถึงและมันจะส่งผลต่อทุกคน พ่อของเธอลังเลอยู่ชั่วขณะก่อนจะก้าวไปข้างหน้า คุณพูดเรื่องอะไร ใครส่งคุณมา ชายคนนั้นไม่ตอบคำถามทันทีเขาหันไปมองหญิงสาว คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่คุณจะรู้เองในไม่ช้า หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันในอากาศ เธอไม่เข้าใจสิ่งที่ชายคนนั้นพูด มันเหมือนเป็นคำทำนายที่ขับเคลื่อนความกลัวในใจของเธอให้ทวีความรุนแรงขึ้น พ่อ เธอพูดเสียงเบาหันไปมองพ่อของเธอ พ่อของเธอยังคงมองไปที่ชายคนนั้นด้วยความสงสัย แต่ในดวงตาของเขาก็มีบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนกับว่าเขารู้บางอย่างที่เธอไม่รู้ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว พ่อของเธอกล่าวขึ้น ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆก่อนจะหันไปมองที่ประตู มันไม่ง่ายขนาดนั้น เขาพูดเสียงเย็นชา ทุกการกระทำมีผลที่ต้องรับ หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงความมืดมิดที่เริ่มล้อมรอบตัวเธอ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีทางออก และไม่ว่าเธอจะพยายามหาคำตอบอย่างไร ความจริงบางอย่างยังคงหลบซ่อนอยู่ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป ชายคนนั้นกล่าวก่อนที่จะหันหลังกลับไป เมื่อเขาก้าวออกไปจากบ้านความเงียบสงัดกลับเข้ามาอีกครั้ง แต่ความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในหัวใจของหญิงสาวกลับไม่หายไป มันเหมือนกับว่าเธอเพิ่งสัมผัสถึงคำตอบบางอย่างที่อยู่แค่ปลายจมูก แต่มันยังคงห่างไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึง ในที่สุดทุกคนในห้องเงียบไป พ่อของเธอกลับไปนั่งที่โซฟา หญิงสาวนั่งอยู่ข้างๆ เขา และในความเงียบนี้พวกเขารู้ดีว่าอนาคตของพวกเขากำลังจะเผชิญกับอะไรบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ หญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่างบ้านที่เธอเคยรู้สึกปลอดภัยตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ พ่อของเธอนั่งข้างๆเธออย่างเงียบๆโดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีก ทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องมีผลกระทบยิ่งใหญ่ ในที่สุดหญิงสาวหันมามองพ่อของเธออีกครั้ง พ่อเราจะทำอะไรต่อไป เธอถามด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา พ่อของเธอมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เราจะต้องเผชิญมันด้วยกัน เขาตอบอย่างหนักแน่น หญิงสาวพยักหน้าเบาๆและรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เธอรู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยังมีพ่อที่อยู่เคียงข้างเสมอ ในที่สุด ชายคนนั้นที่เคยพูดถึงอนาคตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงก็หายไปจากชีวิตของพวกเขา และแม้ว่าจะยังมีคำถามและความไม่แน่นอนอยู่ แต่หญิงสาวรู้สึกได้ว่าเธอมีพลังมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ เธอยิ้มให้กับพ่อของเธออย่างอ่อนโยน เราจะผ่านมันไปได้ เธอกล่าวอย่างมั่นใจ พ่อของเธอยิ้มตอบและโอบไหล่ของเธอ ในขณะที่ดวงอาทิตย์ตกดินที่ขอบฟ้า พวกเขารู้ว่าโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายรออยู่ข้างหน้า แต่ในใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวัง และความรักที่ไม่อาจทำลายได้ เรื่องราวของพวกเขายังคงดำเนินต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ การเดินทางที่พวกเขาจะเผชิญด้วยกัน